นโยบายสำคัญและเร่งด่วนที่สุดในการประชุมครม.นัดแรกก็คือนโยบายด้านพลังงานนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้คุณเศรษฐาก็ได้เชิญ รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับการดูแลพลังงานเข้าไปร่วมพูดคุยค่ะว่าจะสามารถหาทางออกในเรื่องนี้ได้ยังไงโดยเฉพาะกับเรื่องของราคาน้ำมันกับราคาค่าไฟนี่นะคะซึ่งมันแพงจริง คุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคค่ะรองนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะให้สัมภาษณ์ถึงแนวทางในการลดราคาพลังงานตามนโยบายของรัฐบาลนะคะก็บอกว่าเรื่องของราคาพลังงานมีเรื่องหลักๆที่ต้องเร่งดำเนินการ2เรื่องค่ะ1คือเรื่องน้ำมัน2คือเรื่องของราคาไฟฟ้ามันมีองค์ประกอบหลายอย่างนะเช่นเรื่องภาษีค่ะการตลาดภาระการเงินแล้วก็เงินกู้บางองค์ประกอบเป็นเรื่องที่ไม่สามารถคุมได้อย่างเช่นพวกต้นทุนของก๊าซธรรมชาติในการผลิตไฟฟ้าหรือต้นทุนของราคาน้ำมันดิบแต่สิ่งที่จะทำได้เลยก็คือโครงสร้างและองค์ประกอบที่จะมารวมกันจนเป็นราคาขายของพลังงานเหล่านี้ต้องดูว่า ต้องเอาโครงสร้างมาชำแหละกันนะคะว่าอันไหนตัดทิ้งได้หรือปรับลดลงได้ก็จะทำทั้งหมดและเมื่อค่าใช้จ่ายลดลงราคาพลังงานต่างๆก็จะปรับลดลงด้วยรวมถึงมีนโยบายนะคะในการทำน้ำมันราคาถูกสำหรับประชาชนเช่นน้ำมันเขียวอะค่ะ กลุ่มประมงเนี่ยจะมีน้ำมันที่เรียกว่าน้ำมันเขียวที่เป็นน้ำมันราคาถูกนะคะคุณพีระพันธุ์ก็บอกกำลังดูแนวทางอยู่ว่าเกษตรกรอาจจะสามารถใช้แบบนี้ได้ไหมมีน้ำมันในราคาถูกสำหรับกลุ่มบางกลุ่มรวมถึงนโยบายหลักสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือควรให้โอกาสเสรีในการหาน้ำมันสำเร็จรูป
อันนี้คุณพีระพันธุ์จำได้เคยพูดตอนหาเสียงเลือกตั้ง
ค่ะ เขาบอกว่าใครก็ตามที่สามารถนำพลังงานราคาถูกเข้ามาได้ก็ควรจะเปิดโอกาสให้ทำได้นะและภาครัฐก็ควรและภาครัฐก็จะเป็นผู้กำกับดูแล ให้การจัดหาเนี่ยเป็นไปด้วยความสะดวกรวดเร็วไม่ใช่ว่าวางกติกาจนทำไม่ได้นะคะนี่ก็จะเป็นเรื่องของการเปิดให้เสรีมากยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณพีระพันธุ์ค่ะ
ครับ
นโยบายหนึ่งของพรรครวมไทยสร้างชาติก็คือการลดปรับค่าพลังงานให้อยู่ใน อัตราที่เหมาะสมและเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะเมื่อท่านนายกรัฐมนตรีก็ประกาศแนวทางเดียวกันก็เป็นนิมิตหมายที่ดีซึ่งในส่วนของ ผมเองในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็ได้กำหนดนโยบายนี้ไว้ในนโยบายรัฐบาลที่จะแถลงต่อสภาผู้แทนด้วยแล้วเหมือนกันนะครับผมอยากจะเรียนให้ทราบว่าในเรื่องของราคาพลังงานหลักๆก็มีเรื่องของน้ำมันกับ ไฟฟ้า ทั้งสองอย่างเนี่ยมันมีองค์ประกอบของราคา หลายหลายเรื่องนะครับเช่นเรื่องของภาษีเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของเงินกู้เรื่องของอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับบางส่วนเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถจะไป บังคับกะเกณฑ์เอาได้เช่นต้นทุนของแก๊สในการผลิตไฟฟ้าหรือว่าต้นทุนของราคาน้ำมันดิบแต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือว่าโครงสร้างและองค์ประกอบที่มันมารวมกัน จากต้นทุนในเรื่องที่เราไม่สามารถควบคุมได้นั้นเราสามารถปรับลดนะครับตรงไหนได้เราจะทำให้หมดนะครับอันไหนตัดทิ้งได้ก็จะตัดทิ้งเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็จะสามารถทำให้ค่าใช้จ่ายที่เป็นก้อนสุดท้ายเนี่ยลดลงราคาของพลังงานต่างๆเหล่านี้ก็จะปรับลดลงนะครับเพื่อให้เกิดความเหมาะสมและเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนชาวประมงอย่างเงี้ยยกตัวอย่างชาวประมงเขามีระบบน้ำมันที่เรียกว่าน้ำมันเขียวนะครับก็เป็นน้ำมันในอัตราที่ราคาถูกเป็นพิเศษสำหรับชาวประมงซึ่งตรงนี้เรายังมีกลุ่มเกษตรกรที่ควรจะต้องได้รับลักษณะเช่นนี้และขณะเดียวกันเนี่ย เราควรจะให้โอกาสเสรีในการเปิดค้าขายน้ำมันสำเร็จรูปนะครับไม่ใช่เรื่องของการ ต้องมานำน้ำมันดิบเข้ามากลั่นซึ่งจะมีต้นทุนค่าใช้จ่ายซึ่งเราควบคุมลำบากมากหลายเรื่องแต่ถ้าเกิดลักษณะน้ำมันสำเร็จรูปเนี่ยมันจบแล้วราคามันจบมันไม่ต้องมีค่าการกลั่นมันไม่ต้องมีอะไรถ้าหากว่าใครสามารถที่จะนำ พลังงานในราคาถูกหามาได้เองก็น่าจะเปิดช่องเปิดโอกาสให้เขาทำได้นะครับภาครัฐควรจะเป็นการกำกับดูแลให้ การหาพลังงานเป็นไปโดยสะดวกและก็ปลอดภัยเรื่องของพลังงานเนี่ยไม่ใช่เรื่องธุรกิจอย่างเดียวแต่มันเป็นเรื่องของความมั่นคงของประเทศด้วยเพราะฉะนั้นภารกิจหลักๆที่เราควรจะต้องดูก็ควรจะมี2เรื่องนี้ก็คือการเตรียมความพร้อมในเรื่องของความมั่นคงของประเทศทางด้านของพลังงานและการปรับราคาพลังงานต่างๆให้อยู่ในราคาที่เหมาะสมและเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนซึ่งจะเริ่มดำเนินการเลยครับ